สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้องคลิปนี้เราจะพามาอ่าเบิงนะคะวิถี ชาวนานะคะ พี่น้องตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนนะคะเข้าสู่หน้าฝนเฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดนาตัวเนาะค่ะพี่น้อง อ่าชาวนาก็ต้องเฮ็ดนานะคะแต่ว่า ก็เพิ่งผ่านฝนไปได้ สามสี่ฝนนะคะสามสี่รอบใหญ่ๆเติบนะคะ หน้าเฮาก็ค่อนข้างที่จะแห้งแห้งนะคะเป็นช่วงหน้าแล้งถ้าแล้งก็คือแล้งแล้งแห้งแล้วก็ดินมันก็แก่น้ำนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็คือต้องรอฝนตกมา อ่าจักสองสามรอบก่อนจึงจะสามารถที่จะไถได้นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งแปลงในส่วนของไร่นาของเฮานะคะพี่น้องหลังจากที่ รถไถมือนี่เพิ่นมาไถนะคะเป็นเป็นการไถหุดเนาะพี่น้องเนาะก็คือไถกบหญ้าไว้นะคะก่อนที่จะมาไถแล้วก็ตีดินแล้วก็หว่านหว่านข้าวเฮาใส่วิธีการหว่านนะคะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าเฮาจะเฮ็ดนาตรงจุดใดแน่นะคะพี่น้องเฮาจะบ่ได้เฮ็ดหมดนะคะสำหรับปีนี้จะบ่ได้เฮ็ดหมดทั้งแปลงนะคะเนื่องจากว่าเฮาเฮ็ดแต่พอกินนะคะส่วนที่เหลือเฮาก็ เอาไว้เป็นพื้นที่เลี้ยงงัวนะคะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้องก็เป็นพื้นที่ที่เฮาจะเฮ็ดนานะคะก็คือจากจุดนี้ลงไปนะคะไหลลงไปหอดปูน เลย เลยกอไผ่กอนั้นลงไปก็จะเป็นอีก ไฮใหญ่กับอีกอ่า สองงานหน่อยๆนะคะพี่น้องไต่กอไผ่ลงไปตรง พื้นที่เขียวๆนั่นคือบ่ทันได้ไถนะคะคิดว่ามื้อนี้รถไถมากก็น่าจะไถได้ประมาณนี้ก่อนนะคะเนื่องจากว่าฝนตกน้ำนะคะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอาจจะลืมบอกกันจุดหนึ่งก็คือ ตรงจุดบริเวณปากสาน้ำนั่นล่ะค่ะพี่น้องที่จะให้รถไถเพิ่นดันดินแล้วก็ไปปิด ปิดช่องอ่าที่เฮา ปล่อยน้ำเข้าเมื่อปีที่แล้วนะคะพี่น้องนี่ก็เป็นการไถหุดเนาะ หญ้าในไร่นาก็ค่อนข้างที่จะขึ้นเร็วนะคะพี่น้องโดยเฉพาะพวกหญ้าไส้แล้วก็หญ้าปองนะคะเฮาก็ต้อง ไถกบไว้ก่อนนะคะ นี่ก็ค่อนข้างที่จะ ซุ่มดีอยู่นะคะเพราะว่าฝนมากอะ อ่าฝนใหญ่มาสองสามรอบแล้วนะคะ กะไถกบไว้ก่อนจักอาทิตย์นะคะพี่น้องจักอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละนะคะเฮาก็จังจะมาหว่านนะคะใส่วิธีการหว่านแต่ว่าปีนี้คิดว่าจะใส่แค่ข้าวเหนียวนะคะจะใส่แค่ข้าวเหนียวเอาไว้กินเนาะ ข้าวเจ้าก็คงจะบ่ได้ใส่ทุกปีก็คือใส่มันก็บ่ค่อยงามนะคะพื้นที่ก็จะงามแค่บางไร่เบิ่งดินติล่ะค่ะพี่น้องนี่ เนี่ยเป็นดินทรายและเป็นดินทรายแบบดินทราย เม็ดน้อยๆนะคะพี่น้องพอเฮาหว่านปุ๋ยหว่านข้าวลงไปคือ น้ำฝนตกมานี่คือมันจะ มันจะแน่นมันจะแน่นเร็วมันจะบ่คือดินทรายเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีบางจุดเบิ่งติล่ะค่ะ ไฮ่นาไฮ่เดียวกันฝั่งนั้นจะงามเด้พี่น้องเบิ่งลักษณะดินนี่จะออกสีดำๆเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นดินทรายดินทรายเม็ดน้อยๆนะคะก็จะบ่งามนะคะ เป็นดินทรายจังใดล่ะพี่น้องดินทรายเอียดเป็นดินทรายขี้เป็ดประมาณนั้นนะคะ นั่นไฮ่นั่นก็ไข่แน่อยู่ค่ะ นี่ไฮ่นี่ก็ดินดำเขาก็ค่อนข้างที่จะงามไฮ่นี่จะคล้ายๆกับถ้าแม่นว่าแถบอำเภอเขืองในก็จะเป็นคล้ายๆกับดินนาท่ามนะคะพี่น้องก็เหมือนจะเหนียวแต่ว่าไม่เหนียวนะคะพี่น้องก็จะเป็น อ่า งามอยู่นะคะถ้าปลูกข้าวหว่านข้าวก็ถือว่างามอยู่ไฮ่นี่นะคะ แล้วก็ไฮ่ที่ติดกับสาแล้วก็ อ่าไฮ่ที่ยังเห็นเขียวๆที่บ่ทันได้ไถนั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับปีนี้เขาเฮาก็จะ อ่า หว่านนาประมาณนี้เนาะ จุดที่เฮาจะเลี้ยงงัวปีนี้จะหลายกว่าทุกปีอยู่ค่ะพี่น้องเนื่องจากว่างัวเฮาก็หลายตัวขึ้นเนาะมีตัวน้อยเพิ่มขึ้นมาสองตัวจะเป็นห้าตัวแล้วก็มีในส่วนของอ้ายนี่ก็ ลูกมันก็หลายคือกันนะคะก็คือจุดอ่าที่เป็นสวนปาล์มในเนื้อที่สองอ่าสี่ไร่นะคะซึ่งปาล์มค่อนข้างจะ บ่งามนะคะเนื่องจากว่าน้ำมันเอียดเราเคยบอกให้ฟังแล้วนะคะพี่น้อง ก็จะมาในส่วนของนะคะตรงบริเวณจุดที่เฮา ปลูกบงม่วงเนี่ยแหละค่ะพี่น้องจริงๆแล้วนี่ก็คือเฮาจะเอาบงม่วงออกได้แล้วนะคะเอาบงม่วงออกได้แล้วแต่ว่า กะบ่ทันได้มีเวลาที่จะมาตัดออกนะคะเนื่องจากว่าเฮาตัดอ่าเฮาปลูกปาล์มแล้วนะคะปลูกปาล์มลงใส่พื้นที่ อ่าสวนบกม่วงแล้วคือปีหน้านี่จะได้เก็บบกม่วงหิมพานต์แค่ตรงจุดที่น้ำอ่าคันแท่หน้าแค่นั้นนะคะตรงจุดนี้ก็คือเฮาจะโลออกเลยนะคะบ่ฮู้จะโลทันบ่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาปลูก จะสังเกตเบิ่งพุ่นฟังพุ่นก็คือเฮาปลูกปาล์มน้อยแล้วส่วนไฮ่นาด้านบนนี่คือเฮาจะปล่อยนะคะเฮาจะปล่อยโล่งเลยก็คือ เลี้ยงงัวนะคะพี่น้องเอาไว้สำหรับเลี้ยงงัวแล้วค่ะเพราะว่าอ่าคิดว่า ปลูกแค่นั้นวางแค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับเอาไว้กินนะคะพี่น้องพุ่นล่ะค่ะก็จะสุดไปทางพุ่นเนาะ ส่วนอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เฮาเอางัวมาเลี้ยงนะก็คือสวนปาล์มในเดือนที่หกไร่นะคะซึ่งสวนนี้ก็คือเฮาได้ใส่อ่าโดลไมต์กับขี้ไก่แกบไปแล้วนะคะพี่น้อง อ่าหกมื้อเจ็ดมื้อมื้ออื่นนะคะ ครบอาทิตย์มื้ออื่นนะคะ เฮาก็จะปล่อยประมาณเดือนหนึ่งนะคะพี่น้องเฮาก็จังจะเอาปุ๋ยเคมีมาใส่นะคะคิดว่าปีนี้จะได้บำรุงเพิ่นแน่นะคะปีที่แล้วนี่ก็คือ อ่าแทบจะบ่ได้ใส่หยังเลยได้ใส่แค่โดโลไมต์แล้วหลังจากนั้นมาก็คือฝนเร่งมาฝนมาเร็วเฮาก็บ่สามารถที่จะใส่ทันได้อีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยก็คือ อ่าค่าปุ๋ยนั่นแหละค่ะพี่น้องมันบ่ทันก็เบิ่งลักษณะใบของเพิ่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะบ่สมบูรณ์ปานใดนะคะแต่ว่าเพิ่นก็เริ่มทยอยติด อ่าทลายให้อยู่นะคะพี่น้อง คิดว่าปีนี้ก็ จะใส่เพิ่นได้เต็มที่นะคะสำหรับสวนปาล์มเนาะ อันนี้ก็พามาเบิ่งนะคะ วิถีของชาวนาของเฮาชาวนาชาวสวนนี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับของเฮาเองนี่ก็คือปลูกพืช อ่าหลายชนิดเนาะพี่น้องเนาะบ่ บ่นิยมที่จะปลูกเป็นพืชเชิงเดียวนะคะ ซึ่งเฮาก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์มาแล้วการที่เฮ็ดพืชเชิงเดียวนะคะ มันก็ส่งผลกระทบ คือถ้าดีก็ดีไปเลย ถ้าราคา ราคาดีก็ดี ได้กำไรหลายนะคะ ในปีนั้น แต่ว่าถ้าราคามันบ่ดีก็นั่นก็หมายความว่าเฮาขาดทุนแบบหลาย มันบ่มีการเฉลี่ยความเสี่ยงนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็อ่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยอ่ากลับมาเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนความคิด เอ่อเริ่มจากความคิดของผู้เฒ่าก่อนล่ะค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าจุดมุ่งหมายที่เพิ่นมาหาซื้อนาทางนี้ก็คือจุดประสงค์เพิ่นก็คือจะเฮ็ดนาล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาก็เริ่มมาเอ่อเปลี่ยนความคิดของเพิ่นนะคะ ว่าถ้าเฮ็ดนาอย่างเดียวนี่คือมันก็ มันก็เสี่ยงเพราะว่าราคาข้าวก็ บ่ค่อยดีนะคะ พี่น้องเฮาก็ต้อง มีรายได้จากพืชชนิดอื่นนำนะคะ ซึ่งพ่อแม่เฮาก็ได้แบ่งสรรปันส่วนให้ลูกหมดทุกคนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง นะคะเฮาก็เลยมาเปลี่ยนเป็น อ่าปลูกยางนำกับปลูกในขณะที่ พ่อแม่เฮาอยู่นำล่ะค่ะพี่น้องปลูกยางพร้อม ซึ่งตรงบริเวณที่เห็นเขียวๆนั่นคือเป็นป่าสวนยางค่ะพี่น้องในเนื้อที่สามไร่นะคะ ซึ่งเฮาได้ปลูกพืชร่วมสวนยางนั่นก็คือสละอินโดและก็ไผ่กิมซุ่งเข้าไปนำนะคะ ในบริเวณสวนยางเนื้อที่สามไร่ที่เฮาเคยได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ แล้วก็เฮาก็มาปลูกปาล์มน้ำมันเนื้อที่สี่ไร่นะคะ ในส่วนของเฮานี่อ่าผลผลิตก็จะได้จากตรงบริเวณตรงนี้ขึ้นไปนะคะ พี่น้องด้านบนที่มันน้ำบ่แช่เนี่ยคือถือว่าทลายใหญ่เลยนะคะ พี่น้องสำหรับสวนของเฮาแต่ว่าด้านล่างนี่คือ น้ำมันแช่จังซี่ว่าอ่า เข้าสู่ช่วงหน้าฝนนี่ฝนแรงๆนี่คือ เกือบหมดทั้งปีนะคะ พี่น้องอ่าเพราะว่าน้ำมันจะมีสระขนาดใหญ่เนี่ยค่ะพี่น้องสระขนาดใหญ่อยู่เห็นบ่ทิวต้นไม้นะ สระขนาดใหญ่เป็นเป็นสระสาธารณะสาหมู่บ้านนะคะพี่น้องพอช่วงหน้าฝนมานี่คือน้ำมันก็จะล้นลงมาในส่วนของสวนปาล์มของเฮานะคะก็จะ เอียดอยู่หมดปีนะคะ พี่น้องมันก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้นะตอนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือทุนที่จะแก้ไขของเฮาก็บ่ทันได้มีนะคะ พี่น้องเฮาก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะคะ เป็นหม้องเลี้ยงงัวไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าสำหรับนาของเฮานะคะที่เฮาพามาเบิ่งมื้อนี้ก็คือ ตามที่เฮาเว้าเลยค่ะ พี่น้องก็จะ อ่าเฮ็ดเอาเฉพาะตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดอ่านี้ลงไปด้านล่างแค่นั้นแล้วก็เฮ็ดแค่ข้าวเหนียวนะคะ เพื่อที่จะจริงๆแล้วก็คือด้านบนเนี่ยค่ะ ด้านบนนี่ก็คือทุกปีเฮาก็มีใส่ข้าวเจ้านะคะ พี่น้องใส่ข้าวเจ้าหว่านข้าวเจ้า แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร มันบ่ค่อยงามนะคะ พี่น้องเนื่องจากว่า อ่าดินเฮายังบ่ทันได้ดีปานใดนะคะ บ่ทันได้ดีปานใดก็เลย ถ้าแม่นหว่านก็คือมันก็จะบ่คุ้มกับรถที่จะมาไถมา มามาเกี่ยวให้เฮานะคะพี่น้องเฮาก็เลยปล่อยเป็นอ่า หม่องเลี้ยงงัวไปก่อนนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่คิดได้ มีทุนก็จังค่อยว่ากันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาจะพาไปเบิ่งในส่วนของอ่าสวนปาล์มที่เฮาได้ปลูกเพิ่มนะคะ เป็นหยังเฮาจึงเลือกปาล์มนะคะพี่น้องในในจุดอ่า สำหรับปาล์มสวนนี้จะเป็นสวนของเอื้อยนะคะเนื้อที่หกไร่นี่เป็นสวนของเอื้อย เฮาดูแลให้เพิ่นตั้งแต่ปลูกมาค่ะพี่น้องแต่ปลูกจนได้ผลผลิตนี่แหละค่ะพี่น้องเฮาก็ดูแลให้เพิ่นแล้วก็ แบ่งสรรปันส่วนกันพอได้ ค่าขนมนะคะมีรายได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของเฮาก็จะมีตัวเนื้อที่สี่ไร่นั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็ เอื้อยอีกผู้นึงนะคะอ่าพื้นที่เดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นกะให้ลงเป็นปาล์มเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจังค่อยเว้ากันแล้วก็จะพาไปเบิ่งอ่าปาล์มน้อยตรงจุดนั้นที่ปีที่แล้ว น่าจะประมาณเดือนสิงหากันยานะคะเฮาจังได้ปลูกสวนนั้นเดี๋ยวเฮาจังค่อยมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆที่เฮาพามาเบิ่งนะคะในการโครงการที่เฮาจะเฮ็ดนาเข้าสู่ฤดูกาลเฮ็ดนาแล้วนะคะสำหรับชาวไร่ชาวนาเฮานี่แหละก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าพื้นที่ที่เฮาจะ หว่านข้าวปีนี้มีตรงจุดใดแน่นะคะพี่น้องก็ ตามกำลังที่เฮามีนะคะเฮ็ดหลายโพดแต่ว่าเฮาดูแลบ่ได้ทั่วถึงมันก็ซ้ำว่าแม่นบ่คะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแง่คิดสำหรับคนพื้นที่หลายๆถ้าดูแลได้ดีมันก็มันก็ดีมันก็ได้หลายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ